อาหารอีกเมนูอีกอย่างหนึ่งจ้าแก้วปลาเข็ง
เข่งค่ะSawEsanBanthung นำเสนอป่นปลาเข็งเนาะค่ะ เขาก็สิใส่พริกผงหอมแดงกระเทียมนะจ๊ะเครื่องเทศเพื่อให้มันหอม ก็สิ โขลกให้มัน แหลกละเอียด
มาใส่พริกผงเนาะ
จ้าพริกผงกระเทียม มันก็จะเอาแต่เนื้อปลาออกมาโขลกนะจ๊ะเอาก้างมันออกเดี๋ยวสิคะคอ ใส่ลงไป
คือเหมือนมือหักห้อน ผู้ใดว่าบ่ได้บทบทแม่อยู่ เดือดนั่น เอ้ยเอาจนจุกกัน
ตำเนื้อปลาใส่กันจ้ะใส่พริก
ใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียม
ใส่พริกใส่หอมตำให้เข้ากัน
จ้า น้ำปลาร้าที่เขาต้มไว้
ดัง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 ๆ ค่อยๆ
หม้อฉันมันบ่ถูก จ้าเขาก็ใส่หอมขี้ลงไป เพิ่มความหอมความนัว จ้า เสร็จ